เค้กที่เยอรมันนะคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีหลายแบบมาก เดี๋ยวกล้วยจะซื้ออันนี้ค่ะ อันนี้น่ากินมากเลย เดี๋ยวจะจัดอันนี้ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ขนมปังก็มีนะคะทางโน้น เดี๋ยวเราจะเอาเค้กนะ อุ้ย น่ากินมากเลย มาค่ะ มากินเค้กกันค่ะ ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเค้กทีรามิสุสตรอเบอรี่ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานเนาะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ลองชิมนะคะ นะคะ ดูว่าอร่อยไหม อร่อย ไม่หวานมากนะคะ กำลังดีเลย อร่อยมากเลยค่ะ ผ่าน สุดยอด